สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายนค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้นะคะทิศทางอัตราเงินเฟ้อนั้นยังเป็นที่น่ากังวลใจนะคะในขณะเดียวกันก็มีปัจจัยเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวนั่นก็คือเรื่องของการกลับมาล็อกดาวน์บางพื้นที่ในเซี่ยงไฮ้ของจีนด้วยนะคะดังนั้นจึงเป็นปัจจัยกดดันต่อภาวะเศรษฐกิจที่หลายๆคนกังวลใจว่าจะเกิดภาวะการชะลอตัวนะคะดังนั้นเดี๋ยวเรามาประเมินสิ่งต่างๆเหล่านี้กันนะคะว่าณปัจจุบันเนี่ยมุมมองทิศทางอัตราดอกเบี้ยหรือแม้กระทั่งแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่มีการประกาศออกมาในค่ำคืนนี้นะคะแน่นอนถือว่าเป็นเหมือนเป็นคีย์สำคัญเลยนะในเรื่องของการกำหนดนโยบายอัตราดอกเบี้ยของเฟดกันด้วยนะคะและแน่นอนพอมีประเด็นหรือว่ามีตัวเลขต่างๆเหล่านี้ออกมาค่ะมีผลต่อในเรื่องของทั้งการลงทุนในหุ้นแล้วก็ทองคำกันด้วยวันนี้เบรกที่2มีการพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ทองคำนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยราคาทองคำจะมีทิศทางอย่างไรกันบ้างส่วนตลาดหุ้นไทยต้องบอกว่าวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์มีการปรับตัวย่อลงไปนะคะแรงเทขายในหุ้นกลุ่มธนาคารก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องวันนี้ต่างชาติขายออกไป
ค่ะ
3,000 กว่าล้านบาทด้วยนะ
เรียกว่ายังไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าสัปดาห์หน้าการประชุมของเฟด 14-15 มิถุนายนนั้นยังไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแน่นอนว่า 0.5 0.25 หรือ 0.75% นะคะ
อืม ค่ะ
มาดูกันบ้างนะคะณปัจจุบันนี้นะคะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมีหลากหลายหน่วยงานเลยนะคะที่เป็นองค์กรระดับโลกออกมาประเมินสถานการณ์นะคะว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงๆนั้นอาจจะส่งผลทำให้ทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐที่ณปัจจุบันเปราะบางจากภาวะอัตราเงินเฟ้ออาจจะไม่สามารถทานทนได้ซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยนะคะหรือแม้กระทั่งอาจจะชะลอตัวละค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาออกมาระบุว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นค่ะยืนยันนะคะมั่นใจว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นจะไม่ถดถอยโดยเธอได้แสดงความเชื่อมั่นในการประชุมซึ่งจัดขึ้นโดยหนังสือพิมพ์ New York Times ระบุบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นจะไม่เผชิญกับภาวะถดถอยค่ะแม้อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจนั้นจะชะลอตัวลงซึ่งหากพิจารณาจากตัวเลขการใช้จ่ายของผู้บริโภคและการลงทุนภาคเอกชนจะเห็นได้ว่ายังคงแข็งแกร่งมากไม่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะพร้อมกันนี้เองเธอก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้มีการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโจไบเดนหลังจากที่มีการตั้งคำถามขึ้นมาว่ามาตรการ American Rescue Plan หรือว่า ARP วงเงินกว่า 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐนะคะวางแผนการเติบโตในหลากหลายด้านเลยแล้วก็ ดูในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีต่างๆด้วยมันก่อให้เกิดภาวะเงินเฟ้อหรือไม่เธอได้ตอบสมาชิกพรรครีพับลิกันบางรายค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเชื่อว่ามาตรการดังกล่าวนั้นไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงสุดในรอบ 40 ปีค่ะโดยณปัจจุบัน เราเห็นเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นในบรรดาประเทศที่พัฒนาแล้วเกือบทุกประเทศทั่วโลกพวกเขาก็มีการใช้นโยบายที่แตกต่างกันนะคะจึงเป็นไปไม่ได้ที่เงินเฟ้อจะพุ่งขึ้นในสหรัฐเพียงแค่สาเหตุเดียวจากแผนมาตรการ ARP และการแก้ไขภาวะเงินเฟ้อก็เป็นเป้าหมายหลักที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นตั้งเป้าเอาไว้ค่ะโดยตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีข้อสงสัยลังเลใจเกี่ยวกับความคิดเห็นของเธอหลังจากก่อนหน้านี้เธอเคยดำรงตำแหน่งประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะเธอก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีการประเมินความผิดพลาดเกี่ยวกับทิศทางอัตราเงินเฟ้อแต่เธอยืนยันว่าต่อให้เธอเนี่ยนะคะยังดำรงตำแหน่งอยู่เธอก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินค่ะระบุด้วยนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะราคาน้ำมันเบนซินในสหรัฐจะยังไม่ชะลอตัวลงในระยะเวลาอันใกล้ซึ่งมันอาจจะกดดันต่อภาคครัวเรือนแต่เชื่อว่าแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจนั้นในมุมมองของชาวอเมริกันยังคงเป็นบวกค่ะณปัจจุบันตลาดแรงงานของสหรัฐแข็งแกร่งขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ
ยังคงมั่นใจนะคะสำหรับคุณเจเน็ตเยเลนต่อในเรื่องของทิศทางภาวะเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาย้ำว่าไม่ถดถอย แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูกันด้วยนะคะเพราะก่อนหน้านี้ก็คาดการณ์ในเรื่องของตัวเลขอัตราเงินเฟ้อผิดกันไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะยังคงติดตามกันต่อนะคะในเรื่องของการประชุมของ
ค่ะ
ECB ค่ะ ECB มีการออกมาเปิดเผยนะคะถ้าหากเงินเฟ้อในช่วงเดือนกันยายนมีการปรับเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะว่าอาจจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยซึ่งถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะรอบนี้จะถือว่าเป็นการปรับขึ้นในรอบ 11 ปีค่ะและในขณะเดียวกันนะคะการประชุมของ ECB เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาแน่นอนมีการปรับในเรื่องของตัวเลขการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP รวมไปถึงในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อด้วยค่ะโดยทางด้านของธนาคารกลางยุโรปนะคะมีการส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ 11 ปีในอัตรา 0.25% และปรับขึ้นอีกครั้งนะคะในช่วงเดือนกันยายนซึ่งหากเงินเฟ้อในระยะกลางยังคงมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไป ECB ก็จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า 0.25% ในช่วงเดือนกันยายนค่ะและหลังจากนั้นนะคะจะดำเนินการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปพร้อมกันนี้นะคะก็เตรียมยุติการซื้อพันธบัตรภายใต้โครงการ APP ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งถือว่าเป็นการยุตินะคะที่เร็วกว่าที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ด้วยค่ะโดยจะเป็นการปูทางนะคะสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงเดือนกรกฎาคมเพื่อสกัดเงินเฟ้อในยูโรโซนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ 8.1% ในช่วงเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2540 ค่ะ และยังสูงกว่าเป้าหมายของ ECB ที่ 2% ด้วย ขณะที่ทางด้านของประธานธนาคารกลางยุโรปนะคะ นางคริสตินลากาดมีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าทางด้านของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นั้น เขาได้มีการปรับเพิ่มตัวเลขคาดการณ์เงินเฟ้อและปรับลดการคาดการณ์ GDP ของยูโรโซนค่ะ คาดว่าเงินเฟ้อจะแตะ 6.8% ในปีนี้ ก่อนที่จะมีการชะลอตัวลงสู่ระดับ 3.5% ในปี 2566 และ 2.1% ในปี 2567 ซึ่งแตกต่างจากตัวเลขคาดการณ์เดิมนะคะที่เดือนมีนาคมที่เขามีการคาดการณ์กันไว้ค่ะ ว่าเงินเฟ้อจะดีดตัวแตะแค่ 5.1% เท่านั้น ขณะเดียวกันนะคะ ก็ยังคงคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจยูโรโซนจะมีการขยายตัว 2.8% ในปีนี้ ก่อนที่จะชะลอตัวลงสู่ระดับ 2.1% ในปี 2566 และ 2567 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการคาดการณ์ที่ลดลงจากช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ที่ทาง ECB มีการคาดการณ์ว่า GDP จะขยายตัวได้ 3.7% ในปีนี้ และในปี 2566 น่าจะขยายตัวได้ 2.8% ค่ะ
ไปติดตามกันบ้างนะคะณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะอังกฤษซึ่งถือว่าตอนนี้หลุดพ้นจากสมาชิกนะคะของยูโรโซนแล้วนะคะ
ค่ะ
มีการตรวจพบข้อผิดพลาดใน 3 ธนาคารใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Lloyds Standard Chartered หรือว่า HSBC นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะอังกฤษระบุบอกว่าธนาคารเหล่านี้ใหญ่จนไม่สามารถปล่อยล้มได้แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะใช้ภาษีประชาชนมาอุดหนุนเช่นเดียวกันนะคะต้องรอติดตามนะคะปัญหาดังกล่าวนั้นจะกระทบเป็นลูกโซ่หรือไม่นะคะไปดูกันต่อที่ประเทศจีนกันบ้างนะคะจะเห็นได้ว่าจีนเองเนี่ยนะคะณปัจจุบันนั้นมีการใช้มาตรการต่างๆเข้ามาช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 หลังจากที่ล็อกดาวน์มานานถึง 2 เดือนนะคะเพิ่งจะมีการปลดล็อกกันไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองละค่ะปรากฏว่าตอนนี้ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มมากขึ้นเตรียมปูพรมนะคะในการตรวจสอบผู้ติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งที่เซี่ยงไฮ้ส่งผลทำให้จะต้องมีการล็อกดาวน์ในบางพื้นที่ด้วยค่ะส่วนตัวเลขอัตราเงินเฟ้อแน่นอนนะคะว่าเป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจของจีนที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ที่ผ่านมาโดยวันนี้มีการเปิดเผยจากทางด้านของสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะรายงานถึงดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายนะคะของผู้บริโภคปรับตัวขึ้น 2.1% ในเดือนพฤษภาคมต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 2.2% และขยายตัวในระดับเดียวกันกับเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งมีการขยายตัวที่ระดับ 2.1% นะคะส่วนดัชนีราคาผู้ผลิต PPI ค่ะมีภาพนะคะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่ำที่สุดในรอบ 14 เดือนอยู่ที่ระดับ 6.4% ชะลอตัวลงจากเดือนเมษายนที่ขยายตัวได้ 8% นะคะแต่ยังสอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงนี้สืบเนื่องมาจากการที่จีนใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 ค่ะก่อนที่จะ มีการรายงานนะคะบอกว่าตอนนี้เทศบาลนครเซี่ยงไฮ้สั่งปูพรมตรวจเชื้อโควิด -19 ครั้งใหญ่อีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ สั่งล็อกดาวน์เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าวันเสาร์นี้นะคะให้ประชาชนอยู่แต่บ้านในเป็นเวลา 2 วันเพื่อที่จะปูพรมตรวจเชื้อโควิด -19 นะคะซึ่งก็จะเป็นเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นส่วนทางด้านของ Goldman Sachs เองค่ะได้ปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจของจีนในปีนี้ลงจากระดับ 4.5 ลงสู่ระดับ 4% นะคะและต่ำกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลจีนได้กำหนดเอาไว้ที่ 5.5% หลังจากข้อมูลบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของจีนนั้นชะลอตัวลงอย่างหนักเนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์ละค่ะ
จีนยังคงต้องติดตามนะคะเพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ของเขาถ้ามีการชะลอตัวพอผ่อนคลายการล็อกดาวน์ก็ดูเหมือนว่าตัวเลขก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องกลับมาล็อกดาวน์ซ้ำกันด้วยนะคะอีกหนึ่งประเทศที่อาจจะต้องติดตามกันก็คืออินเดียค่ะต้องบอกว่าอินเดียนั้นมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะเพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจแต่ดูเหมือนว่าการขึ้นมันจะรุนแรงเกินไปค่ะล่าสุดทางด้านของ
ค่ะ
JP Morgan เขามีการแนะนำด้วยนะคะอินเดียอาจจะต้องมีมาตรการต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะคะเพื่อที่จะมาลดความร้อนแรงในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ ทางด้านของหัวหน้านักวิเคราะห์ด้านตลาดเกิดใหม่ของ JP Morgan นะคะนายจาฮากีอาซิสค่ะมีการเปิดเผยนะคะว่าอินเดียนั้นจำเป็นต้องผลักดันให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างแข็งแกร่งเพื่อชดเชยผลกระทบของการที่ธนาคารกลางอินเดียปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุม2ครั้งติดต่อกันอินเดียควรใช้มาตรการที่รัดกุมค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เศรษฐกิจเติบโตและไม่ทำให้เงินเฟ้อปรับเพิ่มขึ้นรุนแรงจนเกินไปโดยเขาบอกด้วยนะคะว่าธนาคารกลางอินเดียมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% หลังจากปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเมื่อช่วงวันพุธที่ผ่านมาแต่ว่าหากตัวเลขเงินเฟ้อยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและธนาคารกลางจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเศรษฐกิจของอินเดียนะคะอาจจะต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวแต่ว่าเงินเฟ้อสูงที่เราเรียกกันว่า stagflation ได้ค่ะด้วยเหตุนี้นะคะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัดกุมจึงถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะขณะเดียวกันนะทางด้านของ Fitch Rating มีการประกาศทบทวนแนวโน้มอันดับเครดิตสากลสกุลเงินตราต่างประเทศระยะยาวของอินเดียด้วยนะคะปรับเพิ่มขึ้นเป็นมีเสถียรภาพจากเดิมเชิงลบค่ะหลังประเมินว่าความเสี่ยงที่มีต่อเศรษฐกิจอินเดียในระยะกลางเริ่มลดน้อยลงแล้วเนื่องจากเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและภาคการเงินนะคะเริ่มกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากชะลอตัวลงก่อนหน้านี้ค่ะแม้ว่าเศรษฐกิจอินเดียนั้นเผชิญกับอุปสรรคจากวิกฤตราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลกที่มีการปรับตัวสูงขึ้น ฟิชเขามีการปรับลดคาดการณ์ GDP ของอินเดียด้วยนะคะในปีนี้ปรับลดลงสู่ระดับ 7.8% จากตัวเลขเดิมที่คาดไว้ 8.5% และคาดการณ์ว่าธนาคารกลางอินเดียอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซื้อคืนพันธบัตรสู่ระดับ 6.15% ภายในสิ้นปี 2567 ด้วยค่ะ
อินเดียณปัจจุบันนะคะมีอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจเป็นที่น่าจับตานะคะแล้วก็กลายเป็นเสือตัวยักษ์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะคะที่ในโซนเอเชียนั้นต่างต้องพึ่งพาการเติบโตของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์แนวโน้มการลงทุนในทองคำกันค่ะ
ประเมินทิศทางการลงทุนทองคำกันต่อนะคะ หลังจากรับรู้ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐรวมไปถึงช่วงระยะเวลาที่รอในเรื่องของการประชุมเฟดกันด้วยนะคะ ทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และนักลงทุนจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไร มีคำสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ
เราประเมินทิศทางหลังจากนี้ยังไงกันบ้างคะ เพราะว่าท่ามกลางทั้งในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เราติดตามกัน หรือว่าแม้แต่ทิศทางราคาน้ำมันสงครามรัสเซียยูเครนมันก็ยังคงมีเขาเรียกว่าอะไรทำให้เราสะกิดสะกิดอะเกี่ยวกับการลงทุนกันด้วยนะคะ ประเมินสถานการณ์ต่างๆยังไงดีคะ
ทองคำจริงๆแล้วปรับตัวลงมาพอสมควรนะคะ ลงมาค่อนข้างลึกแล้วค่ะ คุณหญิงคะ ลงมาด้วยเรื่องของการคาดการณ์การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ การคาดการณ์ว่าเฟดจะเดินหน้าเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อเป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่า อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีตอนนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ราวๆ 3% นะคะ ก็เลยทำให้ทองคำร่วงลงมาในช่วงที่ผ่านมาทองคำลงมาแตะระดับต่ำสุดที่บริเวณ 1,786 US ounce ค่ะ ตอนนี้ทองคำฟื้นตัวขึ้นมาบ้างเป็นลักษณะของการ technical rebound นะคะ แต่ rebound ขึ้นมาถ้าใครสังเกตราคาก็จะเห็นได้ว่าช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำยังคงแกว่งตัวในกรอบค่ะคุณหญิง เป็นกรอบที่หลายๆคนอาจจะอึดอัดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ากรอบล่างของเขาเนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณ 1,837 1,828 กรอบบนของเขาก็จะราว 1,870 US ounce ค่ะ เคลื่อนไหวในกรอบนี้มา 2 สัปดาห์เต็มๆแล้วค่ะเบนมองว่าระยะถัดไปปัจจัยที่จะทำให้ทองคำเนี่ยฉีกกรอบนี้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องราว 2-3 เรื่องค่ะในช่วงสัปดาห์นี้
แสดงว่าก่อนที่จะไปถึง2สัปดาห์ที่เราจะเห็นกรอบราคาทองคำที่ชัดเจนมากขึ้น หรือว่าราคามันอาจจะฉีกกรอบไปมากกว่านี้ เอาแค่ช่วงสั้น2สัปดาห์นี้ก่อนที่เราจะเห็นความชัดเจน นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังหรือว่าในเรื่องของการลงทุนต้องมีเทคนิควิธีการยังไงบ้างไหมคะคุณเบนคะ
ถ้าตลาดไซด์เวย์ค่ะ ใช้วิธีการง่ายๆเลยค่ะ นักทุนทองขึ้นขายนะคะ ลงมาแล้วก็ซื้อ แล้วก็มีการตั้ง stop loss เอาไว้เพื่อประกอบการลงทุนค่ะ จะเห็นได้ว่าช่วง 2 สัปดาห์นี้ทุกครั้งที่ทองคำมีการร่วงลงมาทดสอบระดับต่ำสุดที่บริเวณ 1,827 1,837 นะคะ จุดนี้จะมีแรงซื้อเข้ามาหนุนให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้น เพราะฉะนั้นโซนนี้จะเป็นโซนซื้อนะคะ แล้วก็ตั้ง stop loss เอาไว้ในกรณีที่ทองคำเขาหลุดระดับ 1,828 ลงมานะคะ ดีดตัวขึ้นมาตราบใดที่ทองคำเขายังไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้านบริเวณ 1,873 ได้ ก็จะใช้เป็นจุดในการขายทำกำไรทุกครั้งนะคะ ถ้ารอไปถึง 1873 อาจจะเสี่ยงไปนะคะ เพราะฉะนั้นทองคำเองเขาก็จะมีแนวต้านระยะสั้นค่ะ ในช่วงก่อนหน้าก็จะมีในโซนประมาณ 1,865 ค่ะคุณหญิงเพราะฉะนั้นขึ้นมาทดสอบกรอบแนวต้านขายนะคะย่อลงมาเนี่ยลงมาใกล้กรอบแนวรับ 1,837 1,828 ซื้อ stop loss ฝั่งซื้อถ้าหากทองคำหลุดระดับ 1,828 ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเทคนิคกลยุทธ์การลงทุนในช่วงสั้นที่เรารอความชัดเจนในประเด็นต่างๆ เมื่อสักครู่นี้คุณเบนบอกว่าเราอาจจะต้องติดตามวันศุกร์เขาจะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐกันด้วย ซึ่งแน่นอนประเด็นตรงนี้แหละมันอาจจะเป็นปัจจัยกดดันหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่นักลงทุนให้ความสำคัญกันด้วยนะคะ เงินเฟ้ออาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็จะเป็นตัวเร่งในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย คุณเบนมองประมาณการทิศทางตัวเลขนี้ยังไงกันบ้างคะ
ขึ้นกับว่าตัวเลขที่ออกมาจริงออกมาดีกว่าคาดหรือว่าแย่กว่าคาดค่ะคุณหญิง
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าการตัดสินใจการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตเนี่ยขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของอัตราเงินเฟ้อล้วนๆทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่เฟดออกมาระบุชัดเจนค่ะว่า priority แรกงานแรกของเขางานหลักของเขาก็คือไฟกับเงินเฟ้อนะคะกดเงินเฟ้อให้ลงให้ได้นะคะตราบใดที่เงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ชัดเจนว่าเงินเฟ้อกำลังปรับตัวลดลงเขาก็ขอเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเพราะฉะนั้นตัวเลขในวันศุกร์นี้นะคะขึ้นอยู่ว่าตัวเลขเมื่อเทียบรายปีออกมาสูงมากน้อยแค่ไหนตลาดมองค่ะว่าตัวเลขรอบนี้เมื่อเทียบรายปีก็น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 8.1% นะคะเมื่อเทียบรายเดือนน่าจะเพิ่มขึ้นราวๆ 0.7% ค่ะคุณหญิงถ้าหากว่าตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งขึ้นแรงพุ่งขึ้นเกินคาดสะท้อนให้เห็นว่าเงินเฟ้อในสหรัฐยังไม่ผ่านจุดพีคนี่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นการคาดการณ์ค่ะว่าเฟดจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยแบบ aggressive แบบแข็งกร้าวต่อไปในช่วงถัดจากนี้นะคะเป็นมองว่าตอนนี้ตลาดไม่ได้มองถึงการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมิถุนาหรือเดือนกรกฎาคมค่ะเพราะว่าตลาดคิดอยู่แล้วล่ะว่าเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาคมยังไงซะเฟดก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยครั้งละ50 basis point แต่สิ่งที่ตลาดกำลัง
อืม
question กำลังไม่แน่ใจก็คือการขึ้นดอกเบี้ยหลังจากนั้นค่ะโดยเฉพาะในเดือนกันยายนนะคะเป็นเชื่อว่าการเคลื่อนไหวของทองคำหลังจากนี้จะขึ้นหรือจะลงเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเฟดในการขึ้นดอกเบี้ยเดือนกันยานะคะ สำคัญที่สุดค่ะถ้าหากว่าเงินเฟ้อยังสูงนะคะเฟดส่งสัญญาณว่าเดือนกันยาเขาก็พร้อมที่จะขึ้นดอกเบี้ยอีก50 basis point อันนี้ถือว่า hawkish ค่ะจะเป็นปัจจัยหนุนดอลลาร์หนุน
อืม
bond yield แล้วก็กดดันทองคำนะคะ
ค่ะ
กลับกันถ้าหากว่าเงินเฟ้อวันศุกร์นี้ส่งสัญญาณชะลอตัวลงนะคะตลาดจะยิ่งมองค่ะว่าเงินเฟ้ออาจจะผ่านจุดพีคไปแล้วนะคะตลาดก็จะมองว่าเดือนกันยาเฟดก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยแหละแต่อาจจะขึ้นดอกเบี้ยแค่25 basis point นะคะก็จะถือว่า hawkish น้อยลงนะคะจะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะกลับมากดดันดอลลาร์ bond yield ให้ร่วงลงแล้วก็หนุนทองคำได้เพราะฉะนั้นนี่คือ key หลักค่ะตัวเลขศุกร์นี้ก็เลยมีความสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะส่งผลต่อการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าด้วยค่ะคุณหญิง
ก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่เข้ามาซื้อทองคำเขาอาจจะถือยาวการซื้อกันยาวเพื่อที่จะรอราคาปรับขึ้นในอนาคตแต่พอตอนนี้มันไม่เหมือนอดีตแล้วมันมีปัจจัยต่างๆเข้ามากระทบกระทั่งกับในเรื่องของทองคำอาจจะต้องมีการปรับให้เล่นสั้นลงซื้อขึ้นขายเหมือนที่คุณเบนบอกหรือว่าทองคำความน่าสนใจถ้าอยากจะแบ่งส่วนถือยาวก็ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
เป็นว่าสำคัญมากๆค่ะเชื่อว่านักลงทุนส่วนใหญ่ไม่ได้ถือแค่ทองนะคะถือหุ้นด้วยถือตราสารหนี้ด้วยค่ะแล้วก็ทองคำเนี่ยเป็น alternative asset เป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ ช่วงเวลาที่ตลาด panic ตลาดเกิดความไม่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัสเซียยูเครนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด -19 เห็นได้ชัดค่ะว่าทองคำเนี่ยยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นพอร์ตทองคำควรจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะส่วนเก็งกำไรก็คือเน้นเล่นสั้นขึ้นขายลงซื้อค่ะตั้ง stop loss นะคะอีกส่วนหนึ่งค่ะแบ่งพอร์ตแบบผสมสัก 5-10% ก็ได้ค่ะคุณหญิงก็คือแบ่งเจียดจาก ที่ถือหุ้นอยู่ที่ถือตราสารหนี้มาถือสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำบ้างนะคะแค่ 5-10% ของพอร์ตเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วยลดความเสี่ยงของพอร์ตด้วยแล้วก็ไม่ได้ทำให้ผลตอบแทนโดยรวมของพอร์ตลดลงด้วยนะคะทำให้ความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนแบบผสมลดลงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแนะนำค่ะว่าพิจารณาแบ่งทองคำถือยาวได้นะคะ 5-10% ของพอร์ตอีกส่วนหนึ่งพอร์ตเก็งกำไรเน้นเล่นสั้นค่ะขึ้นขายลงซื้อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะเราจะเห็น 1 ธุรกิจ 1 อุตสาหกรรมที่มีการปรับตัวดีขึ้นก็คือในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง
ค่ะ
และแน่นอนค่ะว่าธุรกิจนี้แนวโน้มการเติบโตในอนาคตยังคงมีอยู่ด้วยค่ะดังนั้นเองทางด้านของ EIC ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะมีการออกมาเปิดเผยแล้วก็มีมุมมองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนี้กันด้วยค่ะพร้อมแนะนำ4เทรนด์นะคะในการสร้างโอกาสกันด้วยศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ Economic Intelligence Center EIC ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน มีการเปิดเผยบทวิเคราะห์นะคะตลาดขนส่งพัสดุไทยปี 2022 พบว่าตลาดขนส่งพัสดุไทยในปี 2022 มีแนวโน้มเติบโตขยายตัวต่อเนื่องตามการเติบโตของ e-commerce ที่เร่งตัวขึ้นในยุคโควิด -19 และมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องจนกลายเป็น New Normal ค่ะสำหรับในปี 2022 นะคะการแข่งขันด้านราคายังมีแนวโน้มรุนแรงต่อเนื่องจากผู้เล่นรายใหญ่ที่ใช้กลยุทธ์ด้านราคาอีกทั้งยังมีผู้เล่นอีกหลายรายนะคะที่เร่งขยายการให้บริการ EIC ประเมินเทรนด์การให้บริการขนส่ง 4 เทรนด์ที่กำลังจะเติบโตและจะกลายเป็นโอกาสให้แก่ผู้ประกอบการขนส่งพัสดุในการขยายบริการสู่ตลาดใหม่ค่ะได้แก่เทรนด์ที่ 1 นะคะเทรนด์การให้บริการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ 2 ค่ะก็คือเทรนด์การให้บริการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่หรือแบบไม่เต็มคันรถ 3 นะคะก็คือเทรนด์การให้บริการโลจิสติกแบบครบวงจรและ 4 ก็คือเทรนด์การให้บริการขนส่งสินค้าควบคุมอุณหภูมิแบบด่วนทั้งสินค้าแบบแช่เย็นแล้วก็แช่แข็งค่ะ ดังนั้นเองนะคะผู้ประกอบการขนส่งควรเร่งปรับกลยุทธ์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ทั้งในเรื่องของการพัฒนาความเร็วในการจัดส่งพัสดุอย่างต่อเนื่อง การสร้าง strategic partnership ค่ะ รวมไปถึงการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาประยุกต์ใช้กับการดำเนินการให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เป็นการวิเคราะห์นะคะถึงแนวโน้มอุตสาหกรรมและการเติบโตในธุรกิจที่นำมาฝากกันนะคะไปดูกันต่อค่ะเรื่องราวของการบริหารจัดการนะคะที่ดินกันบ้างหลายๆคนบอกว่าณปัจจุบันนี้เวลาที่จะเอาที่ดินเนี่ยไปจำนองเนี่ยนะคะอัตราดอกเบี้ยมันค่อนข้างแพงล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารออมสินเองนะคะจับมือกับทิพยะและบางจากค่ะรุกธุรกิจสินเชื่อที่ดินตั้งเป้าแก้ปัญหาดอกเบี้ยสูงค่ะโดยคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยค่ะว่าธนาคารได้จัดตั้งบริษัทมีที่มีเงินจำกัดด้วยทุนจดทะเบียน
ค่ะ
1,000 ล้านบาท โดยเป็นการร่วมทุนของออมสินในสัดส่วนหุ้น 49% กับบริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน 31% และกลุ่มบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน 20% ทำหน้าที่ปล่อยสินเชื่อผ่านจุดบริการของทั้ง 3 ฝ่ายมีวัตถุประสงค์เพื่อลดภาระของผู้ประกอบการ SME และประชาชนรายย่อยค่ะ ช่วยลดปัญหาหนี้นอกระบบสร้างการแข่งขันที่สมบูรณ์ในตลาดสินเชื่อที่ดินและขายฝาก ซึ่งคาดว่าจะสามารถจัดตั้งบริษัทแล้วเสร็จนะคะ พร้อมให้บริการได้ในเดือนตุลาคมปีนี้ และเปิดตัวสินเชื่อที่ดินอัตราดอกเบี้ย 7-9% ในระยะแรก หลังจากนั้นจะขยายผลไปทำธุรกิจขายฝากในปีนี้นะคะ ช่วงสิ้นปีก่อนที่จะยื่นขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจนอนแบงก์ในปีหน้า 2566 เพื่อทำธุรกิจสินเชื่อบุคคลต่อไปค่ะ โดยตั้งเป้าปีแรกสามารถปล่อยสินเชื่อได้ 10,000 ถึง 20,000 ล้านบาท ถือเป็นอีกหนึ่งกลไกที่จะช่วยลดภาระของประชาชนนะคะ เนื่องจากณปัจจุบันดอกเบี้ยสินเชื่อที่ดินอยู่ที่ระดับ 15% ในขณะที่นอกระบบนั้นอยู่สูงถึง 20-30% เลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแผนงานของธนาคารออมสินด้วยนะคะที่จะเข้ามาในเรื่องของการให้บริการสินเชื่อที่ดินอัตราดอกเบี้ยถูกเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือลูกค้าแล้วก็ลดผลกระทบภาระของประชาชนด้วยค่ะ
นี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ วันจันทร์หน้า 4 ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ